เอาล่ะทุกคนครับ ผมอยากให้ทุกคนมาช่วยผมทำพระตื่นหน่อยอ่ะ ผมอยากได้พระตื่น ช่วยผมเดี๋ยวผมให้ผลโมจิ ผลอะไรก็ได้ที่อยากได้ แต่ผมมีมันเยอะอยู่นิดหน่อยอ่ะ มีแชทผลเงา โมจิ โมจิ แมมมอส เพลงแล้วก็สัน แล้วก็อะไรอีกนะ อืม น่าจะอะไรนะ ไม่รู้นะ เดี๋ยวงั้นค่อยดูเอา อ่า ผมให้ดูชื่อ ใครเวลตันแล้วมาช่วยผมฟาร์ม แบบแบก แบกให้ผมด้วย ผมจะ ผมจะช่วยนะ อ่ะ เอาชื่อไว้เลย มาคอมเมนต์ในคลิปไหนก็ได้ คลิปที่ผมเปิดให้คอมเมนต์ใน TikTok หรืออะไรก็ได้ ผมจะไปเปิดอ่าน และถ้าน้องๆเออ ให้ให้เขียนชื่อแล้ว แอดผม ผมจะได้ช่วย ถ้ามีคนมาช่วย ซึ่งผมจะรับตลอดใครที่แอดผมนะ ติดตามผมด้วยอ่ะ ให้ผู้ติดตามผมมาห้าสิบแล้ว โอเคผมไปแล้วนะ แล้วผมเดี๋ยวนะ ขอเวลาแป๊บ จะผมขอจะเข้าไปในนี้ก่อน Blox Fruits ไม่มีคนช่วยผมตายไปตั้งหลายรอบแล้วดูใช้ผมเพิ่งลงดันหนึ่งครั้งก็ไม่ผ่านอยู่ดีไปถึงเกาะสี่ตัวเล่นงานโลกสองนะชื่อแล้วไปอ่ะ แล้วก็เรียบแล้วก็นั่นแหละได้ให้ทุกคนนะแค่นั้นแหละผมมีผลเลยผมไปดูก่อนอืมเลิกตันแล้วนะใช่ปะมีมีเวเวนอมมีผลพิษ เงาโรจิ แมมมอสโอ้ผลเนี่ยผลช้าง เสียง เพลงโอเคแล้วแต่ผลพระ ทุกคนช่วยหน่อยนะ ช่วยแบกก็ได้ อ่าเดี๋ยวให้ดูชื่อ นี่นะ ชื่อชื่ออาชื่องั้นแค่นี้นะ